การอาบน้ำเกลือ ตามความเชื่อไทยมักมีการกล่าวคำอธิษฐาน เพื่อขจัดสิ่งอัปมงคล และเรียกโชคลาภเข้ามาในชีวิต นี่คือตัวอย่างคำอธิษฐาน และคาถาที่นิยมใช้กัน คำอธิษฐานแบบโบราณ เน้นปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย ตั้งนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สามจบ ข้าพเจ้า บอกชื่อนามสกุล ขออาบน้ำเกลือนี้ ชำระร่างกายและจิตใจให้บริสุทธิ์ ขอให้สิ่งอัปมงคล ภูตผีปีศาจ เคราะห์กรรมทั้งหลาย จงออกไปจากตัวข้าพเจ้า ขอให้มีแต่ความสุข ความเจริญ โชคลาภ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองข้าพเจ้า ขอชำระสิ่งอัปมงคลทั้งปวง โรคภัย วิบากกรรม เคราะห์ร้าย จงหายไป โชคลาภ ความสุข ความเจริญ จงบังเกิดมีแก่ข้าพเจ้า สิริมงคลจงมาสู่ตัวข้าพเจ้า ตลอดกาล และตลอดไปเทอญ